วันนี้พาดูหน้าร้านนะคะ ทุกคนอากาศครึ้มฝนตกท่อรถยนต์หูมีวีโก้มีเขียนไว้บอกนะ นี่จะเป็นชุดแบบนี้นะคะ แต่ก็ยังไม่รู้มีรุ่นอะไรบ้างอะเห็นมีวีโก้แล้วหนึ่งวีโก้มี All New อันนู้นก็ All New อ่ะ นี่ อันนี้รถยนต์ก็ไม่เคยขายนะคะ อันนี้ได้งานเหมามาเผื่อใครแบบว่าสนใจก็มาดูที่ร้านได้ อันนี้นะเชฟ แล้วก็ไททันอะไรวะเนี่ย818แรง ไม่รู้ว่าพูดถูกหรือเปล่านะ นี่ แล้วก็ค้ำบาร์ นี่ค้ำบาร์นะคะ ใครจะเอาก็มาเลือกไปเลย นี่ สวยๆ งานค้ำบาร์นะคะ มีอะไรอีก อันนี้มีงานชุดสีเอ็มสแลด มันยังเป็นงานแบบยังไม่ได้คัดเลยทุกคนก็คือกองอยู่เนี่ย นี่ อันนี้ก็คือของที่มาลงใหม่นะคะ แล้วก็โซนรื้อก็มารื้อได้นะคะ ลูกค้ารื้อไว้บานมากนะคะ แล้วก็มีงานชุดสีงาน SNB เป็นงานกล่องนู้นทางนู้นก็มี นี่นะคะ ใครสนใจเข้ามาที่ร้านได้เลยนะ ร้านเปิด 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ จากพิกัด Google Map Boy Bike Shop ได้เลยค่ะ